โอ้มึงเอาเลือดไหมนี่มี100เลยนะ
เออเอามาให้กูหน่อยสัก30
กดแล้วทำไมไม่ติดวะ
กดคลิกซ้าย ยังเออ อ๋อเออเออ โอเค
เกมหยุดเกย์ดิ
ขอบคุณมาก เฮ้ยอะไร
มึงลองพูดดิผมเป็นเกมเมอร์
ผมเป็นเกมเมอร์
กูว่าแท็บไมล์จำเป็นเหรอถ้ามีดาบแล้วอะ
เอาไว้เผื่อบางตัว
เก็บไว้ก่อนนี่
ใครฆ่ามึง
แท็บไมล์ใช้ยากอยู่นะ
ไอคนพูดนี่แหละไอ้เหี้ยตัวดีแหละ
แท็บไมล์
มึงเลย มึงเลย
คุณนี่ใครฆ่ามึง
มึงฆ่าเพื่อนเหรอ มึงฆ่าเพื่อนเหรอ
คุณนี่ใครฆ่า
มึงฆ่าเพื่อนเหรอ
<laughs>
ไอ้คุณที่แบ่งเลือดให้คนอื่นดิ ที่คนมันเหลือน้อยๆอะ
โคตรอนาถ
กูไงกูนี่
ยังอีก
ชูวันไรเดอร์คุ
กูนี่
ยังอีก
ไม่ได้แดก
เฮ้ยเพื่อนฮัลโหล
วันไรเดอร์
คิกไอ้เหี้ยหลบดี โอ้ยตุ๊กตาว่ะ โอ้ยโทษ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 
<laughs> อันนี้ไม่พอใจอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย เอาเนี่ย
ไม่ตายใช่ไหม
มึงบ่นให้พี่เดี่ยวเยอะนี่โดนเลยหนึ่งโป๊ก
กูสาวรถมาหา
นี่แล้วก็
ฟาดกูสติมหน้าเลย
<laughs> หัวบุบเลย
ไรเดอร์ชิ
ลองมันคลิกคืนนะ
โป้งเลยชิกเหรอ
กูยิงแม่งไอ้สัส
<laughs> เพื่อนกระสุนนี้เหี้ยตอนลั่นไกของกันเงียบ
ด่านนี้ชอบมีไอ้ตัว
ใครเปิดประตูใครเปิดประตู ใครชนไอ้เหี้ยกูโดนผีลักพาตัว
ชัดเจนนี่อ่ะ
ดาบใครมีดาบเอาดิ
ไม่มี
เอา
ดาบอยู่ข้างในไม่มีใครหยิบ
เอากูโดนอะไรเมื่อกี้กูโดนอะไรวะ
โดนลักพาตัว
เดี๋ยวมาแล้วมึงก็ไปแบ่งเพื่อนได้แล้วมึงอะ
โอ้โห
เอาเลือดไปแบ่งเพื่อนด้วยไอโอมันเลือดน้อยไปแบ่งมันเลย
ไอ้
แบ่งให้ฉัน
ไอโอมมาเอาเลือด
อ๋อหันหลังให้แล้วโอ้โหสุดยอดเลย
เอาอีกไหม
พอแล้ว แค่นี้แหละ
เฮ้ยเจอเรื่อยวะพี่
เรื่อย damage กากมาก
อ๋อ
ว่าเอาไปขายได้ราคาดี
สเบิร์ตสตาร์สตรีมสเบิร์ตใครมีอามาฆ่ามัน สตาร์สตรีมสเบิร์ตโหลมาฆ่ามัน
ฆ่าใคร มา
ก่อนอื่นต้องยิงยาสลบมันก่อนนะ
เออมาเดี๋ยวกูยิงให้กูมือปืนแบบพักการ
เออเรื่อยเด้อระวังเด้อระวัง
กูมีไอ้นี่ที่เป่าเสียง
เอาไปขายปะ มาค่อยว่ากัน
เวลาโดดแล้วมันมี
เอ้ย
ไฟ ไม่ใช่ไฟควัน เรียบร้อย6 คัน
เพื่อนกูอยู่ไหนเนี่ยกูจะไปช่วยเนี่ย โอ้ย ใจหมดเลย
โอ้
อ๋อ
ย
โดนลิงอุ้มแตงไปนู่นแล้ว
ใครมีดาบ
ใครมีดาบอ่ะ
นี่ไงดาบดาบดาบ
เออตามมา
ไม่มี
มีดาบตามมาไอ้เหี้ย
เอ๊ะ พี่เดียวโดนลิงอุ้มแตงไปนู่นแล้ว
ไม่คุณอยู่นี่เฮีย
เออไม่ใช่พี่น็อต
มา ไอ้สัตว์มีดาบตามกูมา
เฮ้ยคุณนี่ถืออาวุธอันนี้ไหมนี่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 มาด้วย เรามาตีมัน
รอนี้ รอนี้แล้วกัน
โอเค มาละโห
ใครมันวิ่ง
เฮ้ยตกจากที่สูงไอ้สัส
มาดิ
นี่ถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ยอย่านะได้ยินเสียงนะ
เฮ้ยอย่ามาใกล้กูนะพี่อ่ะเชื่อมัน
ได้ยินเสียงนะเฮีย ได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงนะไอ้เฮียอยู่ไหนวะ
วิ่งไปแล้วไม่ใช่เหรอ มันดูรอยเท้าพี่มันวิ่งไปแล้ว
มา
ดาบไปไหนแล้ววะ
อยู่ไหนวะ
ดาบอยู่ข้างล่าง
เฮ้ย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 คนนี้อันตรายที่สุดนะ
เอาไปชนดิเอาไปชนดิ
โอ้ยเฮีย เออเฮีย เอ้ยโคตรคมเลย
โอเค
เออนั่นแหละ
เออเฮียกี่โมง
เออเฮียเลยพังแล้ว เอ้ยซูเพก ซูเพก
โอเค
มึงจำแนกเลยใครใช้ของตีเป็นมันเนี่ยมึงจำแนกเลยเฮีย
เออ
<laughs>
ยิงเป็นอย่างเดียวพี่
ไอ้เหี้ย แม่
แล้วเลื่อยไปไหนอะ
แตกแล้ว
พังไปแล้ว
สัตว์กูตีแม่งระเบิดตายหาแม่งหมดนี่เลยเฮีย
ไอ้แก้ว
ให้ตายสิ แหวนกรีนแลนเทิร์น
เฮียตายสองเลย
15,000 15,000อันนี้21,000
นี่ไง 10,000 เนี่ย
ได้มีไอ้เนี่ยคนแช่แข็งนี่ 10,500
แกะ กระจกเนี่ย
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย โอ้ อย่าเอ้ยอย่า โอ้ยเจี๊ย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที โอ้ยกูหยุดมองไม่ได้อ่ะ โอ้กูตันนี่เอง
A few moments later.
ปืนแล้วมีใครเอาปืนไปยัง
ยัง
ไม่เห็นอ่ะอยู่ข้างล่างหมดแหละ
น่าจะอยู่ข้างล่าง
ไอ้เหี้ยอย่าให้รู้นะไอ้สัตว์ใครวิ่งมาชนลงบันไดแม่ง
อย่าให้รู้นะใครวิ่งชนเพื่อนกู
มึงไอ้เหี้ย
มึงยังต้องถามเหรอ
แม่ง
ก็ตายกันอยู่สองคน
กูกำลังเล็งยิงไอ้เหี้ยไม่โดดใส่กูไอ้เหี้ยกูโดนฟันตายไอ้สัตว์
โอ้ล่ะ
ไอเวสิพอ
จริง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  เอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ตาตาตา
คิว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 ไอ้เหี้ยแล้วแม่งกูโดน
โอเค
หายแล้วหายแล้ว โอเคไปแล้วไปแล้ว
ไอ้จุดสีฟ้ามันอะของพวกมึงอะมันก็จุดสีฟ้าน่ะ
ใช่ผมว่าใช่
Later.
จอกศักดิ์สิทธิ์จอกศักดิ์สิทธิ์
ห้องนี้ไปต่อได้
จอกศักดิ์สิทธิ์เซไฮเซโซ โอ้
อ้าวใครตาย ไหว
กูพลาดเองละกูเหวี่ยงไปไม่ได้ดู
หัวเตะเลย เอาไว้ที่ขาย
ไอ้เบสมึงด่าคนแบ่งเลือดให้มึงรู้หรือเปล่าเริ่มเลยเหลือ10อ่ะ
ไอ้ เนรคุณไอ้ทรพี
มึงกระทรพีสัตว์แม่งเหี้ย บอกตามกูมาแม่ง
พัดลม
กูให้ผีฆ่า
ไอ้ยี่ไข่ว่ามันเป็นเฮียอะไร
โทษทีพี่มือลั่นไปโดน
อ๋อข้างบนมีบางตัว
เอ้ยเลือดยิงน้อยๆอยู่
ข้างบนมีฮัลโหลฮัลโหลข้างบนมีหุ่นไล่กานะ
เออจะฆ่าไหมล่ะจะไปยิงให้ ไอ้สัตว์ดีๆนะไอ้เหี้ยชนกูนะไอ้สัตว์
ของไปไหนแล้วเนี่ย
แต่หน้ากูไม่ช่วยนะ
แล้วใครจะช่วยวะฮะ
แม่งบอกตามกูมาแม่งชนกู
คนตามไหมอุบัติเหตุไอ้เหี้ย เฮ้ยกูนี่
กูโดนโอมกูโดน
กูจะฆ่าช่วยกูจะฆ่า
อะไร
ถามได้สัตว์โดนผีลักพาตัวช่วยกูก่อน
ก็ช่วยอยู่กับมึงเนี่ย เอาอะไรตีผีเอาพัดลมไหม ไม่ใช่ว่าตรงนี้เราขายไปแล้ว
อ๋อไอสัตว์
อะไร ไอ้ตรงนี้เราขายไปแล้ว ยัง
อย่างที่พัดลม
ยังไม่หยุด
ไม่ได้ฟาด มันเป็นพัดลม
ปลอดไป สบายใจได้น้อง
เราที่พร้อมที่จะแถลงไข
กูของไม่หล่นหรอก
จะปกป้องภาพ
เฮ้ยเมื่อกี้ไป
ความรัก
เฮ้ยอะไรพี่
แต่น่ารักและส่งเสียง
เฮียจอห์นนี่
มัน Here's Johnny. จอห์นนี่ยังเลยนี่อ้าย
โอซาชิโคจิโร่ ไวโฮคู่มิตรแสนสดใสรอเราอยู่
อ๋อ
ส่วนฉันก็เนียดไง โอ้นาซา
เรียบร้อยกูเลื่อยไปโดนถังน้ำมันระเบิดตามฮาเลย
เรียบร้อยเลย ไม่เหลือของขายด้วย โอเค
เฮ้ย
เอ้ย คอมดิ้น ยืดออกมานี่จะเป็นไรไหมเนี่ย
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
อืมอืม
ปลอดภัยไหม
เย้สหายวามู
ไป
โอ้ย
จะบ้า
ไม่ผีอ่ะไม่ผีก็มึงแต่ว่าต้องมีคนหมุนแตกไอ้คนมึง แก แกไอ้กูปรับแล้วมันยังดังอีกเหรอวะ
เฮ้ยมี
คนดัง
19 แล้วเนี่ย
แก้วตกอยู่นี่
เอ้ย
รอดไปได้ไงวะเนี่ย
อ่ะงั้นลองเก็บดิ
มันไม่ได้ดังพี่มันหนวกหู
นั่นแหละดัง
<laughs>
แล้วคือมันไม่
นี่
โอ้
ชัดด้วยไงเสียงมันแตกอีก
โอ้ยอย่ามาดันสิ
นี่เบาแล้วเห็นปะ เออเดี๋ยวเบาแล้ว
กำลังเอาแก้วเข้ากูนี่อย่าดันดิ
แก๊สแก๊สแก๊สเลี้ยวซ้ายปะ ซ้ายน้องซ้ายเลย
มาแล้วจ้า โอเคโอเคโอเค
กูลากไป
ลากไปเลย
เออเอวเอว ไปไปไปเออ
โอ้ยโดนไปนิดหน่อย
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ ยังอยู่ยังอยู่ โอเคไปแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยแม่งเลือดเหลือหนึ่ง
แค่ว่ามาดักเกิดอีกหน้าเขาเนี่ย
<laughs> เจอจ้องเฮียนิดเรื่องแล้วนี่
แบบวิ่งวิ่งหนีไอ้ตุ๊กตาอยู่แล้วโดนมันจ้องเรียบร้อยเลย
เฮ้ยโอ้ยเนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยเอาป่ะ
หลบก่อนหลบก่อน
เอา
โอ้
หลบก่อน
ของใหญ่ที่เห่าพูดกูนึกว่าผีสัตว์
ยอ
ของใหญ่คอมพี่คอม
นึกว่าผี
อยู่ข้างบนน่ะ
อ่าพี่นวดอัพสเปคมาเท่าไหร่เนี่ย
400
ก็เมียเวเทอร์เอ็นมอนไม่ใช่หรอ ก็เมียไม่ใช่หรอ
อืม
โอเค
บาฮามูด
ปึ๊บ
เฮ้ย
ไปละ
โอ้ยไข่มันยายกูรู้ได้สัตว์
วิ่ง ตืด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 
I can if you know
ทำไมมีของเหลืออยู่ซ้ายเนี่ย
ไม่มีคนตายไปคนหนึ่งแล้วนะหัวมันแดงอ่ะนิ่งๆนะเงียบๆนะ
ก็แปลว่ามีมอน
เดิน
ตัวขี้เย็ดพี่ตัวขี้เย็ดโอ้ยทำไมเป็นกูแล้วกูหลบมุม
โอ้ย พี่กุ้งแตงกูจับเพื่อนไว้ไม่ให้ไปเอ้ย ไหนละ เพื่อนล่ะ เดี๋ยวอีก10 วิรอเฮา เอาแล้วพี่เดียวอ่ะ ไม่รอดสินะ
ตายแล้วมั้ง
เอากลับเข้ายานจะชูไหมเอ้ยพี่น็อต
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่น่ารอเลย
ไม่ให้ไปกูไม่ให้ไป ไม่ให้ไป
กูฝากไว้ก่อนเถอะไอ้เหี้ยเจอกันแน่รอบหน้าไปเลยไอ้เหี้ยพ่อมึง หารอดไหม
พุ่งอะไร
ไม่รอด
คนโดนดึงต้องกดพุ่งพี่
คนที่โด นกด
อืม
ต้องพุ่งให้ถูกทางด้วยนะผมพุ่งผิดมันไปเลย
ไปไวด้วย
ไอ้เหี้ย85,000ชอบสั่นเลยจ้ะ85,000
โอ้เกือบแสน
ไอ้เฮียลักพาตัวกูไปหน้าบักหานั้น
เฮ้ยมีสเต็งสองอัน
โอ้ยเหี้ยแม่งแพงจังวะ20,000
ไม่แปลกหรอก
20,000 สแตงแพง
ลองเลย แล้วเราจะเอาอะไรต่อ
หลบดิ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 เฮ้ยไอโอม
เอ้ยจะจืด
ไอโอเอาไอโอเอามาดิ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  เอามา ตื้อเด้อ ตื้อเด้อเด้อ
แล้วมันเอาระเบิดมาใส่กูด้วยเนี่ย
เออบ้างแล้ววะ